สวัสดีค่ะน้องยูก
สวัสดีค่ะ
ิ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้ดีใจมากเลยนะคะที่เปิดไฟหน่อยพอดีว่าอยู่ในรถนะคะก็พอดีว่าวันนี้มีโอกาสได้เจอน้องยูกินะคะซึ่ง พี่จีน่าได้ถ่ายคลิปน้องลงไปที่ YouTube ช่องคนดังวันนี้นะคะก็
ค่ะ
ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเป็นเกียรติมากแล้วก็ทำให้ช่องของพี่นี่มีคนมาดูโดยปกติแล้วช่องของพี่ไม่ค่อยมีคนดูแล้วก็ไม่ค่อยมีคนสนใจนะคะ
ค่ะขอบคุณ
จริงๆก็น่าสนใจแหละแต่ว่า มันมีคอนเทนต์ที่ทำให้คนได้สนใจน้อย
ค่ะ
แต่พอดีมีน้องยูกิมาปุ๊บเนี่ย คลิปพี่มีคนดูเป็นล้านละ <laughs> เพราะเดี๋ยวอนาคตมันจะถึงนะอนาคตมันจะถึงพูดเผื่อไว้นะฮะ วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอน้องนะคะวันนี้ก็อยู่ที่อุดรธานีนะคะพี่จีน่าแวะมาทำธุระก็ได้มาเจอน้อง น้องยูกิเป็นคนจังหวัด
เป็นคนอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิจ้ะ
ชัยภูมิโตสวยมากนะพี่ได้ดูจากไมค์ทองคำนะฮะ
ค่ะ
บอกตรงๆว่าพี่รู้จักยูกิจาก นกพงศกรเนาะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เห็นยูกิก็นานพี่ยังไม่ได้รู้จักยูกิเลย
ค่ะ
ว่าเป็นใครไปประกวดไปอะไรอาจจะล้าอาจจะเชยนิดนึงอาจจะเป็นคนติดสื่อแต่เป็นสื่อของตัวเองเนาะทำแต่สื่อตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูว่าใครดังใครไปถึงไหนแล้วหารู้ไหมว่านี่คือเพชรอยู่กับมือแต่ว่าพี่นะ <laughs> หาไม่เจอไม่ได้ เขาเจียระไนไปถึงไหนแล้วแสงยังไม่ทันเขาเรียกว่าเปล่งแสงไปไกลมากตอนนี้คือแฟนคลับเยอะมาก
ค่ะ
อวยก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวอวยก่อนเป็นนางเอกคนแรกที่พี่จีน่าเห็นแล้วอายุน้อยที่สุด ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปี64นี้วันที่23เมษาอายุ14ปีเต็มค่ะ
จะเข้า 14 ตอนนี้คุยอยู่นี่ก็คือ13
ค่ะ จะเข้า 14 ปีแล้ว ค่ะ <laughs> คุยอยู่ตอนนี้ก็คือ13ค่ะ
13ย่างเข้า14ไม่น่าเชื่อเลยนะคุณผู้ชมค่ะ เป็นนางเอกคนแรกที่อายุน้อยแล้วก็สวยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวยมากดูพี่เห็นได้ไปถ่ายแบบที่ศิวาลัยเวดดิ้งศิวาลัยและหัวฐาน
ค่ะสิวลัย
พี่คิดว่ามิสแกรนด์พี่คิดว่ามิสยูนิเวิร์ส คือสวยมากมีโอกาสเป็นนางเอกคนหนึ่งที่เป็นนางเอกหมอลำที่มีแววมีความงามเป็นระดับนางงามเลยก็ว่าได้ คือชอบมากเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าน้องมีโอกาสที่จะไปไกลมากเราได้เห็น คอมเมนต์ที่พี่ลงถ่ายลงพอได้เห็นบ้างไหมใน YouTube ของพี่
ค่ะได้ดูอยู่ค่ะ
โอ้เห็นไหม คนติดตามเป็นแสนนะคะในช่องของพี่เนี่ยอยากจะคุยอะไรกับแฟนคลับหน่อย
ค่ะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่ให้การสนับสนุนยีหลามาโดยตลอดขอบคุณพี่น้องที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามยีหลาก็ ฮักยีหลาน้อยๆแต่ก็ขอให้ฮักยีหลาโดนๆนะจ้า
นะเห็นบ่
ฮักพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
เห็นมา เป็นสสก็ได้เด้ <laughs> เป็นซอซอก็ได้เออฮักน้อยๆแต่รักโดนๆอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ คือหนึ่งมือไม้อ่อนนอบน้อมน่ารัก แล้วที่สำคัญคือ เป็นคนที่กล้าแสดงออก ต่างจากเด็กวัยเดียวกัน เนาะ สานฝันมาจังซี่นี่ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเหรอฮะ
จ้ามักร้องเพลงตั้งแต่เท่าที่จำได้ก็อายุ3 ขวบจ้า
3 ขวบร้องเพลงแล้ว
จ้า แม่เว้าให้ฟังว่าร้องเพลงหมอลำตั้งแต่อายุ3
หมาย อืม
ขวบจ้า
ก็เลยสอนร้องเพลงเลยหรือว่าร้องเองเลยมาเรื่อย
พ่อเป็นคนสอนจ้าอันดับแรกพ่อก็สอนเป็นเพลงลูกทุ่งก่อน
ๆอืม
บัดนี้ พอลองไปประกวดก็รู้สึกว่าสู้เขาบ่ได้เสียงบ่สู้ภาคกลางก็เลยเอาหัดหมอลำให้ลูกดีกว่าเฒ่าแม่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลย
อ๋อ อ๋อหาแนว
จ้าหัดหมอลำให้
หาแนวให้มันตรงกับเจ้าของ
ค่ะ
ออกมาทางหมอลำเลย
ค่ะ
แล้วตอนที่ไปประกวดไปอย่างยังสี่นี่หูซึกว่าเหนื่อยหือรำคาญหืออย่างบอ
บ่จ้า
มาก
จ้ามักค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นนักร้องเป็นศิลปินตัวจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ มากชื่นชมชอบ เคยได้ดูหมอลำ
จ้าเคยดูจ้า
ตามงาน ฝันบอกว่าอยากขึ้นมาอยู่เป็นบนเวทีแบบเนี้ย
อยากขึ้นมาค่ะเที่ยแรกก็ไปเบิ่งระเบียบป๊าดเพิ่นคืองามแท้เพิ่นคือแต่งตัวงามแท้ก็เลยคิดอยากเป็นคือเพิ่นก็เลย
อืม อืม
บัดนี้บ่น่าเชื่อว่าสิมีมื้อหนึ่งที่หนูสิได้มาเป็นหมอลำอีหลี
เออ เออไม่คิดว่าวันหนึ่งจะแบบฝันสำเร็จ
ค่ะ
พี่มองว่าเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยแต่น้อยๆนี่ก็มักเต้นมักเบิงหมอลำมักแต่งตัวงามเนาะ
จ้าจ้า
แต่ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่ง ความคิด มันจะกลายเป็นสิ่ง จะเรียกว่าความฝันก็ได้เนาะ
จ้า
แต่ว่าเป็นเด็กๆยุคเนี้ยเขาจะมองว่าเด็กนะมันอาจจะยังไม่ฝันอาจจะยังเป็นแค่ความคิดแต่เราไปคิดแทนคนอื่นไม่ได้ว่าเด็กเขาจะไม่มีฝัน <laughs> เนาะ <laughs> ว่าเด็กก็เอ๊ะคุณจะไปมองว่าเด็ก วัยเท่านี้จะมีฝันไม่ได้ คิดไปเรื่อยอะไรไม่ใช่นะฮะเด็กเขามีฝันตั้งแต่6 ขวบ7 ขวบหรือตั้งแต่เขาพูดได้เขาก็จำความเขาได้แล้วว่าเขาเคยพูดอะไรเขาเคยอยากจะเป็นอะไร อ๋อเนี่ยแล้วก็เห็นนักร้องเห็นอย่างนี้ที่เขาประกวดมาแล้วเขาแบบ เขาเรียกว่าเราได้ไปแข่งไปหลายๆที่แล้วเนาะ
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นไมค์ทองคำเนี่ยพี่ดูจากไมค์ทองคำแล้วก็ดูหลายรายการที่เราออกเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีไมค์ทองคำเด็กซีซั่นที่1ค่ะไปตอนอายุ9 ขวบแล้วก็มาซูเปอร์เทน
อืม
ซูเปอร์เทนตอนนั้นอายุ 10 ปีจ้าแล้วก็
ซูเปอร์เทนกับเด็กน้อยเนาะอืม
ไม่ฟังเพจก่อน <laughs> ไอ้ฟังเพจก่อนไอ้ฟังเพจสอง
อืม
ตอนนั้นอายุ9 ขวบสิ10 ขวบจ้า
เอ๊ะทำไมพี่ดูหน้าในตอนที่ไปประกวดซูเปอร์เทนหรือว่า ไมค์ทองคำหนาบ่เป็นแนวดีเด้ หนาคล้ายๆเลนูแหม <laughs> รู้จักเรนู
รู้จักค่ะรู้จัก
<laughs> หน้ามันเป็ดๆใหญ่ๆมันแบบกลมๆกับอีสานคักเนี่ยเนาะ มันบ่แม่นอีสานหน้ามันคล้ายๆคนญี่ปุ่นน้อยๆจังซี่นะ <laughs> คือน้องยูกินี่เป็นลูกครึ่งไหม
เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นจ้า
นั่นของแท้อีหลีด้วยค่ะเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
พ่อเป็นคนญี่ปุ่นแม่เป็นคนไทยบัดนี้พ่อเสียก็เลย ก็มีพ่อเลี้ยงจ้าพ่อที่อยู่นำนี่เป็นพ่อเลี้ยงเป็นคนสอนร้องเพลงเป็นคนสอนหมอลำสอนทุกอย่างจ้า
อ๋อ โอ้ผู้ที่พาไปใส่มาใส่นี่บอก
จ้าแม่นค่ะเป็นพ่อเลี้ยงจ้า
อ๋อ โชคดีถือว่ามีพ่อที่น่ารักมีพ่อที่โชคดีมาก นะฮะ หนึ่งคุณแม่ก็สวยคุณพ่อก็หล่อลูกสาวก็งามอีกแล้วแถมได้พ่อที่ ดูแลอย่างดีเลย
จ้า
ไปใส่มาใส่กันตลอด แม่ก็แต่งหน้าทำผมให้พร้อม
จ้าแม่นค่ะ
สุดยอดบ่ต้องเสียเงินให้ผู้ใดเลยค่ะเก็บอย่างเดียวมีโอกาสโตไปอีกไกลมากเอาว่ากับแฟนคลับเพิ่นในขณะ
จ้าแฟนคลับที่ ยังบ่ทันได้รู้จักอีหล่าก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าฝากติดตาม ยูกิเพ็ญผกาแหน่นะคะ Facebook ยูกิเพ็ญผกานามวิหคนะคะเป็นภาษาไทยเฟซเดียวนะคะเฟซทิติรัตน์เป็นเฟซของแม่นะคะแล้วก็ฝากติดตามหมอลำนามวิหคนำแหน่ก็แล้วกันค่ะปี2อลังการกว่าปีที่แรกแน่นอนจั่งใดฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้า
อืม ฝากติดตามน้องด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube คนดังวันนี้ด้วยกดติดตามยัง
ค่ะ กดแล้วค่ะกดแล้วนะคะ
กดติดตามด้วยนะ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยที่มาให้กำลังใจน้องยูกิเพ็ญนภานะคะเป็นนางเอกดาวรุ่งนะคะเป็นนางเอกน้องใหม่แต่รับรองว่าสดใสมากและจะไม่แพ้ใครแน่นอน ฟังเสียงลำเสียงร้องแล้วไปฟังเอาเองวันนี้จะไม่ให้น้องลำหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำซ้อน <laughs> เพราะน้องลำให้ฟังแล้วในคลิปที่ก่อนที่พี่ ได้คุยแล้วมีแฟนคลับบอกว่าอยากจะให้พี่จีน่าคุยกับน้องยูกิหน่อยถ้าเป็นไปได้อยากให้คุยกับนกด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องเรามีโอกาสได้เจอกันบ่อยอยู่เนาะว่าเดี๋ยวสักครั้ง
ค่ะ
ประจวบเหมาะจะได้คุยกับพี่นกไปด้วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้พี่นกเหนื่อยงานก็ให้พักเขาพักผ่อนก่อนนะฮะก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยที่ให้การตอบรับ ช่อง YouTube คนดังด้วยแล้วก็ให้ความรักและความเมตตา
ค่ะ
น้องยูกิเพ็ญนภาถึงแม้น้องจะไปโชว์ที่ไปโผล่ที่ช่องไหน คนก็ยังตามกดไลค์กดติดตามและยังตามให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา มีความ
ค่ะ
ตื่นเต้นบ่ เรามีแฟนคลับเลยเด้
จ้ารู้สึกว่าดีใจก็คิดอยู่อย่างหนึ่งเอ๊ะเพิ่นคือว่ามักเด็กน้อยคนหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามอีหล่าลางคนก็บอกว่าติดตามมาตั้งแต่ไมค์ทองคำก็
อืม ผู้น่าโดนเติบเนาะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
นานมากตั้งแต่ไมค์ทองคำ พี่ได้ยินแต่ไมค์ทองคำเนี่ยแต่พี่พูดตรงๆพี่ยังไม่ได้รู้จักยูกิ
จ้า
แต่พอพี่พอรู้ว่ามีคนมาคอมเมนต์ติดตามตั้งแต่ไมค์ทองคำแล้วนะอย่างเงี้ยพี่ก็ไป search ไมค์ยูกิไมค์ทองคำ จะ10 ล้านวิวแล้วตายแล้ว <laughs> ฉันช้าอยู่ทำไมเนี่ยไม่น่าละช่องฉันยังไม่โต ยูกิมีคนดูถ้ารวมๆแล้วมันเกิน10 ล้านวิวแล้ว
ค่ะ
มันหลายคลิปหลายคลิปมันเกินแล้วฮะ ก็เลยบอกอุ๊ยตายแล้วไปรอบนี้ก็เลยแบบว่า หาน้องเลยค่ะ บอกว่าถ้าพี่เจอน้องขอสัมภาษณ์หน่อยนะขอคุยหน่อยนะบอกว่าได้กับพี่โอ้นี่อย่างหนึ่งคือน้องน่ารักคือหนึ่งไม่พี่ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งนะพี่ไม่ได้มองว่าพี่เป็นแบบ พิธีกรชื่อดังที่เข้าหายากหรืออะไรอย่างนี้นะ <laughs> พี่มองว่าพี่ต้องขอโอกาสเดี๋ยวเพราะว่าช่องเรายังไม่ดังมากเนาะก็ต้องขอโอกาสกับน้องๆหรือบุคคลที่พอเราเข้าหาได้พอที่จะแบบ หนึ่งเราแบบ เข้าหาน้องได้ดันเราด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่ทำให้น้องได้คนรู้จักเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นน้อยหรือมากมันก็คือคนรักเราเพิ่ม
ค่ะแม่นค่ะ
มากขึ้น จะน้อยจะมากอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งคือน้องก็เสียงดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันตามวัย เนาะเสียงดีขึ้นเรื่อยๆร้องเพลงเนี่ยเคยแล้วลำเนี่ยใครสอนลำ
พ่อเป็นคนสอนร้องเพลงสอนรำสอนทุกอย่างเลยจ้ะ
โอ้ Her dad everything to teach
<laughs>
คือแบบสอนทุกอย่างเลย
จ้ะ
แล้วเอาเวลาเรียนไปจังเรียนจังใดตอนเนี้ย
ก็ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้งานสอดแจ้งแม่นบ่ค่ะถ้างานไกลโรงเรียนจั่งซี้หนูเรียนอยู่บ้านดุงถ้างานไกลโรงเรียนจั่งซี้ก็
อืม
ไปตอนเช้าแล้วก็ขอครูมายามมื้อแลงก็แต่งหน้าขึ้นร้านคือเก่าจ้ะ
อ๋ออุยตายสุดยอด นี่ดูไว้เป็นแบบอย่างนะคะน้องๆที่อายุเพียง10กว่านะ13 14 15เนี่ย น้องทำงานจนเช้านะแล้วยังต้องมาเรียน เรียนเสร็จก็ต้องไปแบบมีเวลานอนก็นอนในรถนะเพราะพ่อขับรถ
แม่นจ้ะนอนในรถ
นอนในรถไปตื่นก็ต้องแต่งหน้านี่คือไม่ใช่เพียงเป็นอาชีพที่แบบ ศิลปินไม่ได้แบบไม่ได้อยากเป็นเขาเรียกว่าเกิดมาเป็นเลย born to be born to be เกิดมาเป็นเพราะว่าเวลาน้องไปน้องมีความสุขกับการทำงานเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้ร้องไห้จนแม่บอกว่าไปเถอะต้องลำนะลูก
<laughs>
เนาะ ต้องไปประกวดเข็นไปอย่างนี้ไม่มี
บ่มีจ้ะบ่มี
มวลตื่นเต้น
จ้ะพอถึงเวลาฮอดงานปึ๊บลุกขึ้นจาก อิหยังก็เบาะรถลุกขึ้นแล้วก็ลงไป
ที่
ห่าลางมื้อก็บ่ได้อาบน้ำ
<laughs> เซ็ตร่างกายเซ็ตตัวปุ๊บ
<laughs> บ่มีห้องน้ำ จ้ะ
ดื่มน้ำเตรียม
แต่งหน้าทำผมจ้ะ
แสดง เนี่ยเห็นไหมคะ สุดยอดอีกหน่อยก็มีแฟนคลับมากขึ้น ที่สำคัญคือ เป็นคนน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะฮะ
จ้า
แล้วก็สวยขึ้นทุกวัน แล้วก็อย่าให้น้ำหนักขึ้น เด็กๆเขาลดยากคุณขาแต่อย่างเราเนี่ยข้าวจานหนึ่งก็น้ำหนักขึ้นแล้วเนาะแต่อย่างน้องๆเนี่ยเขาไม่กินข้าววันนี้พรุ่งนี้ก็น้ำหนักเขาก็ลง2 กิโลแล้วเพราะว่าหนึ่งเขาอยู่บนเวทีเขามูฟเขาเต้นเขาอยู่ตลอดเวลามันก็ทำให้เขาแบบดูสาวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบบเหมือนกับคน เป็นนักร้องเนี่ยมันต้องได้ออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ที่สำคัญก็เรื่องกินก็ดูแลไหม ดูแลเรื่องกิน
จ้า ดูแลอยู่ค่ะแต่ว่า
ขนาดไปตลาดกู่แก้วเนี่ย แฟนคลับยังบอกว่าอันไหนหวานอย่ากิน พี่ก็ได้ดูนะบอกยูกิอย่าตามใจปากนะคุณแฟนคลับเป็นห่วงมากเพราะอะไรน้องผอมและสวยมาก ผอมและสวยและดูแบบไม่น่าเชื่อว่าเป็นคน เป็นเด็กอายุเพียง13 14แล้วสูงด้วยสูงเท่าไหร่
สูง168จ้า
เกินนางงามแล้วอีก20ก็175แล้วถ้าประมาณอายุ20ก็ประมาณ175พี่ว่าคงจะสูงจะสวยแล้วคงจะเป็น number one หมอลำแน่นอนเลยค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
จริงๆคลิปนี้นะคะฝากบอกเลยว่า คลิปหน้านี้ถ้าพี่เข้าหายูกินี่ไม่รู้ว่ายูกิจะคิดค่าตัวแพงหรือเปล่า
โอ้ยไม่คิดค่ะสามารถเลยค่ะสามารถเลยค่ะ
นะก็คิดว่าซะว่าพี่เข้าไปหาหลังเวทีอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งก็ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับคนดังวันนี้นะคะช่องคนดังวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจยูกินะคะอย่าลืมนะคะเวลายูกิไปไหนติดตามเพจของยูกิด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจนามวิหคด้วยนะคะไปแสดงที่ไหนก็ติดตามที่เพจด้วยว่ามีอัปเดตตลอดอยู่ตลอดเวลา นะคะ ช่องคนดังวันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งที่10นะคะ <laughs> ขอขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะน้องยูกิก็มาขอบคุณเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่ว่าจะเป็นประวัติการหรืออะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับทุกคนเขารู้มากกว่าพี่อีก
ค่ะ
เขารู้มากกว่าพี่พี่ก็เลยไม่กล้าถามว่าเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงมากมายคือเขารู้มากกว่า เอาเป็นว่าวันนี้ก็มา อัดคลิปด้วยกันแล้วก็มาคุยด้วยกันมาขอบคุณแฟนคลับมากกว่านะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่11นะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณน้องยูกิมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่จีน่าค่ะ
Thank you for watching บ๊ายบาย